ใน EP นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเล็กๆริมทะเล ซึ่งอยู่ติดกับโตเกียวเลย และนั่นคือเมืองคามาคุระ
ทะเลสวยแล้ว
โอ้โห feel ดีมาก
พร้อมพาไปสัมผัสชายหาดยูอิกาฮามะ
เหมือนแบบหาดทรายดำหรือเปล่า เป็น charcoal อ่ะทุกคน
สักการะพระใหญ่ไดบุตสึแห่งเมืองคามาคุระ
โอ้ทางเข้าขอสวยนะเนี่ย
แวะกินร้านลับที่รสชาติสุดแสนประทับใจ
ตัวกุ้งอยู่ตรงนี้นะ
เป็นโซบะร้อนๆดูสิน่ากินไหมมีกุ้งเทมปุระคือตัวใหญ่มาก
และที่เนี้ยเขามีร้านที่ใครมาก็ต้องแวะ ให้ทายว่ามันคืออะไร นี่เลยครับโดรายากิเจ้าดัง
นี่ไง280 เยน
ปิดท้ายด้วยพามากินของกินย่านอาซากุสะ ร้านเนี้ยแนะนำให้มาตั้งแต่ 5 โมงเย็นเลยนะ
มานะทุกคนเจ้านี้นะ
มาญี่ปุ่นก็ต้องกินราเมงใช่ไหมทุกคน ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ พูดแล้วก็หิว ป่ะ ไปดูกันเลยครับ
น่ากินมาก โอ้โห น่าแจ่มเชียววันนี้เราเดินทางมาถึงคามาคุระแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอตัวรถไฟสีเขียวเนี่ยครับฟูจิสวะเราจะขึ้นขบวนนี้เนาะตัวเนาะ
ทะเลสวยแล้ว
ก็มาถึงแล้วนะ นั่ง Edo Line แป๊บเดียว เราจะเห็นทะเลแบบสวยมาก เดี๋ยวไปดูกัน เดินมาเรื่อยๆนะคน ตรงหน้าเราก็จะเป็นอ่าวอะไรนะเมื่อกี้อ่าวอาซาคาซามิ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ดูสิ เดี๋ยวไงไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า อากาศดีเนาะ แต่ว่าแดดจ้าก็เตรียมแว่นมาหน่อยนะทุกคน สรุปเขาเรียกว่าหาดยูกิกาฮามะนะทุกคน ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแบบพวกคาเฟ่นะ
ชายหาดที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันคือชายหาดยูอิงาฮามะนะ
เราก็กำลังจะเดินลงไปแล้ว ว้าว เอาเท้าไปจุ่มหาดทรายยูอิกาฮามะกันครับ เหมือนแบบหาดทรายดำหรือเปล่า เป็น charcoal อ่ะทุกคน นี่นะครับ เป็นบรรยากาศชายหาดยูอิกามาระ โอ้โห feel ดีมาก
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ที่พูดนี่หมายถึงทะเลใช่ไหม
เขาเอง <laughs> รองเท้าก็แจ่ม ทะเลก็สวยวิวดีด้วย
feel ดีนะมาที่นี่เนาะ
ใช่ พกแว่นมาด้วยนะ เหมาะมาก พกแว่นด้วย ไปค่ะ ไปให้หมีถ่ายรูปให้ก่อนนะ ไปค่ะ แล้วจะลงยังไง
นี่ครับ
เฮ้ย ไม่ได้ ลงทางนู้นหมี เดี๋ยวเธอก็กิ้งตลอดตลอดเลย เฮ้ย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  ลงเองเลย ฉันไม่ลงหรอก เธอไปยืนตรงนี้สิ อยากถ่ายมุมนี้อ่ะ
แนวชายฝั่งของคามาคุระจะมีอยู่ 5 พื้นที่หลักๆนะ รวมถึงยูอิงาฮามะ ไซโมคุสะ และคาชิโกเอะ นักท่องเที่ยวจะนิยมมาที่นี่กัน ไม่ว่าจะมาโต้คลื่นหรือที่เรียกกันว่า surfboard หรือจะมาอาบแดด รวมถึงมากินอาหารทะเลที่สดใหม่ทุกวัน ก็แน่นอนละอยู่ติดทะเลอะเนาะ
อันนี้เป็นชื่อผมนะครับ นี่ บวกไปเลย แล้วก็มาชื่อคุณทิพย์ ทำไมไม่ต้องรีบเขียน ไม่งั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์นี่หัวใจหัวใจ นี่สวยมาก
เดี๋ยวเราจะเดินไปคาเฟ่ยูริ โนโคโระนะคะ
โยริโดโคโร
เออ นั่นแหละ <laughs>
<laughs> เขาบอกว่าที่นั่นเป็นคาเฟ่สุดชิคสุดชิลและเห็นบรรยากาศของรถไฟสายอิโนเดนไลน์ทุกๆ 5 นาที
แต่ไม่รู้ว่าเราต้องไปจองก่อนหรือเปล่า เพราะว่าร้านค่อนข้างคนเยอะ แต่เราจะเดินจากตรงจุดที่เราถ่ายรูปเนี้ยไปนู่นก็น่าจะประมาณ 10 กว่านาที เดินไปกันเลยค่ะ
สำหรับใครที่ไม่อยากเดินนะ ก็แนะนำให้นั่งรถไฟเอาก็ได้ง่ายดี แต่ว่าวันนี้อากาศดีก็เลยขอ take time รับบรรยากาศชิลๆ นานๆทีจะได้ออกมาเที่ยวก็ขอ enjoy the moment ไปก่อนแล้วกันเนาะ
ตอนนี้เราก็เดินไปที่ร้านนะ แต่มันร้อนแต่มันก็ feel ดีอะแหละ
ในข้างทางก็จะมีแบบบ้านแบบสไตล์แบบน่ารักน่ารักอ่ะ
เชื่อแล้วครับว่าที่เนี่ยผู้คนนิยมมาเล่น surfboard กันจริงๆ ถ้าไม่ติดว่าผมพาคุณทิพย์มาด้วยนะ ผมกระโดดลงไปแล้ว
ที่จริงอ่ะใครขี้เกียจเดินก็ขึ้นเส้นอีโดเอ็นนั้นมาได้นะหนึ่งสถานีแล้วก็จะเดินมาที่คาเฟ่ได้เลยแต่ของผมอะไปแวะถ่ายรูปบรรยากาศมาก็เลยเดินมาไกลหน่อย โอเคส่วนร้านคาเฟ่ก็เดินตรงจากจุดนี้ไปอีกสักประมาณ100 เมตรเด็กก็ถึงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้ walk in ไหมเพราะว่าเห็นระยะไกลๆแล้วเหมือนร้านจะคนเยอะมาก
ข้างหลังนี่ก็คือคาเฟ่ที่เราจะมานะคะ แต่เราไปดูคิวแล้วคือยาวมาก กว่าจะถึงก็น่าจะเป็นชั่วโมงกว่าๆนะ
ก็คือวิวดีจริงเพราะว่าจะนั่งหันหน้าชนกับสถานีเลย
แต่วิวดีจริง มีที่เดียวก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็รถไฟก็จะมาทางนี้ เดี๋ยวเราไปวัดกันดีกว่า
แล้วเราก็นั่งมาลงที่สถานีฮาเซ station เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะไปหาข้าวกินก่อนไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ว่าเปิด map ดูละไปดูกันว่าจะเป็นร้านอะไรนะมันเป็นทางตรงยาวนะทุกคนเดินไปเรื่อยๆก็จะถึงวัดพระใหญ่เลยนะครับ
ระหว่างทางที่เราจะไปวัดนะคะ เรามาเจอร้านนี้ ซึ่งเป็นร้านที่สวยงามดู
ร้านป้ายสีเหลือง
ใช่ดูเนี่ยจะเป็นป้ายเหลืองๆผ้าเหลืองๆเนี่ยข้างหน้าร้านก็จะมีประมาณนี้นะเมนูเขา
ร้านผ้าเหลือง
ร้านนี้เขาชื่อว่าร้านอิชิบาชิคามาคุระนะทุกคน
ลองกินดู
จะเห็นว่ามีแต่เมนูโซบะใช่ไหม นี่แหละครับที่เด็ดเขา นอกจากเมนูน้ำแล้วก็จะมีเมนูแห้ง ก็จะเป็นเซตข้าวหน้าต่างๆ
บูริเงี้ยเหรอ ตอนนี้สั่งเมนูอาหารไปแล้ว ของทิพย์จะเป็นข้าวหน้าไข่ แล้วก็จะมีกุ้งใส่ให้ด้วยนะ แล้วของพี่หญิงก็จะเป็นเทมปุระโซบะ เส้นโซบะร้อนๆ กินกับเทมปุระนะ
ป้าเขาก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะอัดคลิปพงมาซะเร็วเชียว คลิปผมอัดไม่ทันเลยเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ นี่เลย น่ากินมาก ก็จะเป็นแบบไข่ แล้วก็มีแบบตัวกุ้งอยู่ตรงนี้นะ อะไรก็ โอ้ thank you thank you โอ้น่ากินมาก
เส้นโซบะร้อนๆดูสิ น่ากินไหม มีกุ้งเทมปุระคือตัวใหญ่มาก ดูสิ เนี่ย โอ้โห เขาจะแย่งกินแล้วนะ
เทมปุระแบบตัวใหญ่มาก เข้มข้นบอกเลยว่าซดไม่ได้ ร้อน ทำงี้แล้วกัน อันนี้คือเส้นโซบะนะครับ ดี มันเป็นมิโซะราเมงอ่ะ อร่อย
ถึงเวลากิน กินน้องกุ้งก่อนนะ นี่น้องกุ้ง น้องกุ้ง น้องกุ้ง อร่อย
เขาให้เยอะนะ
ดูดิ
เข้าดู
เยอะจริงๆ ดูสิ มีเห็ด มีไข่ มีกุ้ง มีสาหร่าย มีผัก ร้อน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 
นี่นะทุกคน รายละเอียดมันตามนี้ โอเคเลยละมื้อนี้อร่อย เดี๋ยวจะได้ไปวัดพระใหญ่ไดบุสึต่อเนี่ยขอตัวไปกินก่อนนะ เติมพลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปวัดโคโตกุอิงนะ ไปไหว้พระไดบุสึแห่งคุราคุมะ เป็นพระใหญ่เนาะที่คนไทยเขาเรียกกัน และที่สำคัญตรงหน้านู้นมีคาเฟ่ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้กินของคาวไปแล้ว ต้องกินของหวานต่อตามสเต็ปงั้นไปเจอกันที่วัดโคโตกุอิงนะครับ
ตอนนี้เราถึงหน้าวัดพระใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไป นี่คือด้านหน้านะ โอเค ทางเข้าเขาสวยนะเนี่ย ตอนนี้เราต้องไปต่อคิวซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าวัดนะคะ
คนละ200 เยน
ต้องเป็นเงินสดนะคะ
ที่นี่ก็จะมีพวก souvenir ขายนะครับ หรือของที่ระลึกนะ ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของฝาก ก็จะมีค่าบูรณะอยู่คนละ 200 เยน จ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะทุกคน
เราได้บัตรมาแล้วนี
เดี๋ยวนะตาม่นี้
คนละ 200 เยนนะ เดินเข้ามาแล้วข้างในก็จะกว้างขวางเลย ตอนนี้มีใบไม้แดง แล้วก็ใบไม้สีเหลืองปนๆกันไป คนก็ไม่เยอะมากนะ นี่ไงเราเจอแล้วพระใหญ่ของเรา เจอแล้ว พระใหญ่จริงๆ ต้องกราบด้วย
ส่งตัวแทนหมู่บ้านไปนะครับ ไปสักการะท่านไดบุสึสักหน่อย ขอให้ทุกคนถูกหวยรางวัลที่ 1 เสร็จสิ้นภารกิจนะครับกับการไหว้พระใหญ่ไดบุสึต่อไปเราจะไปกินเครปเย็นที่มีขนมปังรูปพระไดบุสึอยู่ข้างบน ก็เหมือนจะเป็น signature ของที่นี่เลยนะ ขอเวลาเดินทางก่อนนะครับ พร้อมยัง
พร้อมอยากกินเครปเย็นแล้ว
ไปกันจ้า ไปมาแล้วนะ ก็คือ
ถ้าเขาให้รอ1 ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินที่อื่นดีกว่า
แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครว่างก็มานะ คือแบบ signature คนมารอเยอะจริงๆ
ใช่ค่ะ
แถวคุอะไรนะคุรามูระคุมามูระ
คุมามุระค่ะ
โอเคคุมามูระใช้เวลาประมาณครึ่งวันก็เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มแล้วค่ะประมาณครึ่งวัน แต่ถ้าสมมติว่าบางคนชอบนะ
มาไหว้พระ
ก็มาช่วงกลางวันก็ได้ ถ้าเย็นก็จะเป็นอีก feel นึง
โอเค
ไปเดินทาง
ยังไงเราขอเวลาเดินทางไปที่อาซากุสะก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ
ในระหว่างทางที่กำลังจะกลับสถานีอิโดเอ็นเราก็มาเจอร้านโดรายากิ นี่ไง 280 เยน ก็คือเขามีหลายรสมากนะเนาะ แต่ว่า
ใช่ มีหลายรสติดกับสถานีเลย
เราจะลอง ใช่ติดกับสถานี ODN นั่นแหละ ร้านเขาก็จะมีให้เลือกได้ตั้งแต่สอดไส้ไอศครีม 500 เยนเนาะ เป็นวานิลา ชาเขียว popular นะก็จะเป็น sweet bean ก็คือไส้ถั่วแดง ร้านเขาชื่อร้านโดรายากิอยู่ตรงสถานีคาเซเลย
ติดกันเลย
ติดเลย
ใน map เนี่ยเขาจะชื่อว่าร้านคามาคุระซูรุกะยะ เรียกง่ายๆว่าร้านโดรายากิละกันเนาะ ถ้าทุกคนเห็นโดรายากิเนี่ยทุกคนจะนึกถึงใครเป็นอันดับแรก
ขนมแป้งทอดของม่อนเอง
ใช่ไหมล่ะครับ
แทมแทมแทมกลับมาถึงแล้วนะครับอาซากุสะนะครับเราก็เดินมาตามล่าหาโคโรเกะนะแล้วเรามาเจอร้านอาซากุสะเมนจิ ก็คือเมนจิคัตสึมันคล้ายๆคือโคโรเกะนั่นแหละเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อวัว แล้วก็เอาไป deep fry นะไปทอด ชิ้นนี้ก็ราคาอยู่350 เยน ปกติมาจะแถวยาว แต่วันนี้เรามาเร็วยังไงเห็นไหมคนเขาก็จะแบบต่อคิวซื้อต่อคิวซื้อกินเอากิน
มาเร็ว ร้านเพิ่งเปิดเลย
อร่อยชุ่มฉ่ำมากทุกคน อร่อยจริงๆมานะทุกคนเจ้านี้นะอาซากุสะเมนจิป่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูอย่างอื่นต่อว่าจะมีอะไรน่ากินอีกบ้างวันนี้ปิดท้ายด้วยการตะลอนกินที่อาซากุสะดีกว่าเนาะ
ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ขายเนื้อชุบแป้งทอดได้อร่อยมาก ชิ้นละ 350 เยน กัดคำแรกมันจะหอมเนื้อ และได้รสชาติหวานของหัวหอม แนะนำให้กินคนละชิ้นกำลังดี
เดี๋ยวเราไปเดินกินข้างหน้าดีกว่า เมื่อกี้เห็นอะไรนะ โอเด้งกับราเมงยังไม่ได้กินราเมงเลย เมื่อกี้แวะไปดูไอโอเด้งละ คือมันไม่มีที่นั่ง ก็เลยมาดูราเมงดีกว่าร้านนี้
มีโอเด้งแล้วก็มีอะไรนะ
ดังโงะ
ดังโงะใช่
เนี่ยราเมงนี่น่ากินไหม มันจะเป็นบาร์นะ
ไป
โอเค เข้าไปเลยนะ
ครับ
เราก็เดินสุ่มมาเจอร้านราเมงอยู่ร้านหนึ่งนะ ที่นี่เขาชื่อว่าร้าน One Dragon Tan Tan Noodles นะทุกคน เมนูร้านนี้ก็จะคล้ายร้านราเมงทั่วๆไป แต่ความพิเศษของเขาคือ เขาทำสดใหม่จานต่อจานเลยนะ เราก็ขอเชฟในการถ่ายวิดีโอแล้วนะ
มาแล้วนะครับมิโซะราเมงนี่ได้กินราเมงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นของแท้เลยนะแล้วเราก็สั่งไอ้ตัวนี้นะเป็น shrimp บูตันก็คือเกี๊ยวกุ้ง น่ากินมาก
หม่าล่าเหรอ
เกี๊ยวกุ้ง
เมื่อมันเปรี้ยวๆอ่ะหมีเพราะว่ามันเหมือนไอ
เปรี้ยวๆใช่ไหม ลองกินทั้งคำสิอยากรู้ว่ากุ้งเป็นไง
อะไรนะ เหมือนขนมจีบอ่ะ
ขนมจีบแล้วก็มีแบบไอ้จิ๊กโฉว
กุ้ง
ใช่ไหม
เปรี้ยว
อร่อยใช่ไหม
อร่อยนะขอป้อนนะ
โอ้ไหนสิ
อ้าว เป็นไงอร่อยนะเอออร่อยแฮะคำโตๆเลยค่ะเห็นไหมคือเป็นกุ้งนะคะนี่ข้างในเนี่ย450
อร่อยนะ
เยนถ้าเป็นกุ้งอ่ะ450ถ้าเป็นหมูเมื่อกี้350 เยน
อร่อยมากเนี่ยกินไปแล้วมีไข่ให้ด้วยได้เยอะมากอะทุกคนอร่อยวันนี้ก็ขอฝากท้องไว้ที่อาซากุสะราเมงนะก็อร่อยฝากท้องได้นะงั้นไปเจอกันพรุ่งนี้นะที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ หิวแล้วขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ